สวัสดีค่ะ วันนี้ 4 มิถุนายน 2568 นะคะ เราจะมาคุยเจาะลึกกันค่ะ เรื่องสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ที่กำลังน่าจับตาอยู่ตอนนี้เลย ข้อมูลเราก็มาจากหลายที่เลยค่ะ ทั้งบางกอกโพสต์ Daily News แนวหน้า ไทยโพสต์ ไทยรัฐ กรุงเทพธุรกิจ ข่าวสด มติชน แล้วก็ผู้จัดการรายวัน 360 องศา มีทั้งข่าวพาดหัวบทความจากวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ 4-5 มิถุนายนด้วยค่ะ
ครับ ภาพรวมจากข้อมูลที่เรามีนี่ดูเหมือนว่ามีความเคลื่อนไหวเยอะเลยนะครับ แล้วก็มีมุมมองที่น่าสนใจมากๆด้วย ทั้งจากฝั่งทหารเองฝั่งรัฐบาลหรือแม้แต่เสียงสะท้อนในสังคม เดี๋ยวเรามาลองไล่เรียงกันดูครับว่ามีประเด็นอะไรสำคัญสำคัญบ้าง
ได้เลยค่ะ เริ่มที่ภาพความตึงเครียดตรงหน้างานก่อนเลยไหมคะ เหมือนหลาย ๆ สื่อก็พูดถึงเรื่องการเสริมกำลังทหาร
ใช่ครับ มีการเสริมกำลังแล้วก็มีการใช้โดรน
อ๋อ โดรนติดอาวุธด้วยใช่ไหมคะ
ครับ มีการลาดตระเวน อย่างไทยโพสต์นี่ก็เน้นเลยว่ากองทัพเข้มแข็งนะ ปกป้องอธิปไตยเต็มที่
ก็ดูเป็นการแสดงท่าทีที่ค่อนข้างแข็งขันนะคะ
ครับ ซึ่งท่าทีแบบนี้มันก็มาพร้อมกับข่าวลือเหมือนกันนะ ที่ต้องรีบออกมาปฏิเสธกัน
เรื่องปลดแม่ทัพภาคที่ 2หรือเปล่าคะพลโทบุญสิน
ใช่ครับพลตรีบุญสินพาดกลาง เรื่องนี้หลายสื่อก็บอกตรงกันว่าไม่จริงนะ แล้วที่น่าสนใจคือท่านภูมิธรรมรองนายกกับรมวกลาโหมเนี่ย ท่านก็ออกมายืนยันเองเลย
อ๋อค่ะ เห็นว่าท่านจะลงพื้นที่ด้วยใช่ไหมคะ ไปให้กำลังใจทหาร
ครับ ตามกำหนดการคือจะลงไปเยี่ยมเลย อันนี้ก็เหมือนเป็นสัญญาณจากรัฐบาลนะ ว่าพยายามคลายกังวล แล้วก็ยืนยันว่ายังสนับสนุนทหารในพื้นที่อยู่
แต่ในอีกมุมหนึ่งท่าทีของรัฐบาลเองอย่างที่คุณภูมิธรรมสื่อสารออกมา หรือแม้แต่ในบทบรรณาธิการข่าวสด ก็ดูจะเน้นเรื่องการเจรจาเป็นหลักเลยนะคะ
ใช่ครับ เน้นมากๆ
เหมือนกับว่าการสู้รบเนี่ยขอเป็นทางเลือกสุดท้ายจริง ๆ พยายามจะลดอุณหภูมิลง
ถูกต้องครับ สัญญาณชัดเจนว่าอยากใช้การทูตคุยกันก่อน แต่ก็น่าสนใจนะ ว่ามันมีอีกเสียงเหมือนกัน
เสียงแบบไหนคะ
เสียงที่สะท้อนมาจากคอลัมน์ในแนวหน้า หรือบทวิเคราะห์ของผู้จัดการรายวันอะไรแบบนี้นะครับ ที่เขาตั้งคำถาม
ตั้งคำถามเรื่องความเชื่อมั่นเหรอคะ
ประมาณนั้นครับ ตั้งคำถามถึงความเชื่อมั่นในท่าทีรัฐบาล บ้างก็วิจารณ์ไปถึงเรื่องภาวะผู้นำในสถานการณ์แบบนี้
แสดงว่าในสังคมก็มีความเห็นต่างกันอยู่ว่าควรจะรับมือยังไงดี
ครับ มันก็สะท้อนออกมาแบบนั้นเลย
แล้วเรื่องกลไกการพูดคุยที่เป็นรูปธรรมล่ะคะ มีอะไรคืบหน้าบ้างไหม เห็นพูดถึงเรื่องประชุม JBC
ออกครับ JBC หรือคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชา มีการอ้างถึงกำหนดการประชุมวันที่ 14 มิถุนายนนี้
อีกไม่กี่วันเองนะคะ
ครับ ก็น่าจับตามากว่าท่ามกลางสถานการณ์ที่ยังตึงๆแบบนี้ การประชุมนี้จะช่วยอะไรได้บ้าง จะช่วยผ่อนคลายสถานการณ์ได้ไหม และก็มีอีกประเด็นที่บางสื่อเตือนเหมือนกัน คือเรื่องการกลับไปศาลโลก
อ๋อ ค่ะ มีพูดถึงด้วย
ครับ เตือนว่าให้ระวัง อย่าเพิ่งหลงประเด็น หรือไปเข้าเกมที่อาจจะไม่เป็นผลดีกับเรา
ฟังดูปัญหามันซับซ้อนกว่าแค่เหตุการณ์ตรงหน้าจริง ๆ นะคะ อย่างที่ไทยรัฐพาดหัวเลย ไม่ใช่แค่น้ำผึ้งหยดเดียว
แน่นอนครับ ซับซ้อนมาก ส่วนหนึ่งก็มาจากประวัติศาสตร์ในพื้นที่ด้วย
ประวัติศาสตร์บาดแผล
ครับ อย่างที่กรุงเทพธุรกิจชี้ไปที่ช่องบกนะครับ ตรงนั้นเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ เคยมีการปะทะรุนแรงในอดีตมาหลายครั้งแล้ว
อือหือ
ไอ้ความทรงจำบาดแผลเก่าๆพวกเนี้ย มันทำให้สถานการณ์มันเปราะบางกว่าปกติ แล้วก็อาจจะส่งผลต่อท่าทีของทั้งสองฝั่ง รวมถึงความรู้สึกของคนด้วย
โห นอกจากเรื่องความมั่นคง การทูตประวัติศาสตร์แล้ว ดูเหมือนการเมืองข้างในก็เข้ามาเกี่ยวด้วยใช่ไหมคะ เห็นมีข่าวที่คุณอนุทินต้องออกมาปฏิเสธข่าวลือปรับครม.ในไทยรัฐด้วย
ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นอีกปัจจัยที่น่าสนใจเหมือนกัน คือการเมืองในประเทศเราเองนี่แหละ ทั้งเรื่องเสถียรภาพรัฐบาล หรือข่าวลือต่างๆ ที่มันผุดขึ้นมา มันก็ส่งผลต่อการตัดสินใจ หรือการดำเนินนโยบายต่างประเทศอยู่แล้ว
โดยเฉพาะเรื่องที่อ่อนไหวแบบนี้
ครับ โดยเฉพาะเรื่องชายแดนเรื่องความมั่นคง การที่ออกมาปฏิเสธข่าวลือทั้งเรื่อง ปรับครม.หรือเรื่องปลดแม่ทัพภาคเนี่ย ก็อาจจะมองได้ว่าเป็นการพยายามสร้างความนิ่ง ลดแรงกดดันทางการเมืองภายใน เพื่อให้รัฐบาลมีสมาธิไปจัดการปัญหาข้างนอกก่อน
โห ฟังดูมีหลายมิติซ้อนกันเยอะมากเลยค่ะ ทั้งเรื่องหน้างาน เรื่องเก่าก่อน เรื่องการเมืองข้างใน สรุปแล้วภาพรวมจากข้อมูลทั้งหมดนี้ เราควรมองสถานการณ์นี้ยังไงดีคะ
ภาพรวมก็คือสถานการณ์ชายแดนตอนนี้อยู่ในภาวะที่ต้องจับตาใกล้ชิดมากๆครับ มีการเตรียมพร้อมทางทหารอันนี้เห็นได้ชัด แต่ในขณะเดียวกันรัฐบาลก็ยังยืนยันนะว่าจะพยายามเจรจาเป็นหลัก
ท่ามกลางเสียงวิจารณ์ ความกังวลต่างๆ นานา
ใช่ครับ แล้วก็มีปัจจัยเรื่องประวัติศาสตร์ การเมืองภายในเข้ามาเกี่ยวอีก มันก็เลยทำให้สถานการณ์โดยรวมยังไม่แน่นอนสูง แล้วก็ต้องการการบริหารจัดการที่รอบคอบมากๆครับ
ค่ะ เราเห็นการเตรียมพร้อมทางทหารที่เข้มข้น การแสดงท่าทีปกป้องอธิปไตยชัดเจน แต่ก็ยังเน้นย้ำว่าการเจรจาคือทางออกหลัก คำถามชวนคิดทิ้งท้ายสำหรับวันนี้ก็คือ ท่ามกลางความซับซ้อน แรงกดดันจากหลาย ๆ ทางเลย ทั้งประวัติศาสตร์ การเมืองภายใน ท่าทีเพื่อนบ้าน อะไรจะเป็นปัจจัยชี้ขาดจริง ๆ คะ ที่จะบอกว่าแนวทางการเจรจาจะยังไปต่อได้ หรือสถานการณ์มันอาจจะพลิกไปอีกทางหนึ่ง
ครับ เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันต่ออย่างใกล้ชิดจริง ๆ ครับ
ต้องติดตามกันต่อไปค่ะ ห้ามกระพริบตาเลย